สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ดาก็จะมาถัก ตัวพวงมาลัยแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้ดูนะคะเป็นอันเล็กๆแบบนี้ ที่เขาทำเป็นพวงมาลัยห้อยหน้ารถอะค่ะ ค่ะเริ่มจากการทำห่วงแบบนี้นะคะแล้วก็ถักโซ่2ค่ะ จากนั้นเราก็จะถัก x 5x นะคะเพราะนิดาทำเป็น5แถวค่ะถ้าเกิดใครอยากได้6แถว7แถว8แถวก็คือเพิ่ม x ได้ตามจำนวนที่เราต้องการได้เลยนะคะ ถักโซ่1นะคะแล้วเราก็ ถัก x ลงไปตรง ตัว x ตัวแรกที่เราถักในแถวแรกนะคะ แล้วก็ดึงขึ้นมาให้มันเป็น2ตัวแบบนี้นะคะ เพื่อเราจะใส่ไหมสีขาวค่ะ ค่ะดึงไหมสีขาวผ่านขึ้นมาแบบนี้นะคะจากนั้นเราก็ถักโซ่3นะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ จากนั้นเราก็จะถักพอ1คอค่ะ ลงในหลักโซ่แรกนะคะของสีขาวแบบนี้ค่ะตรงนี้นะคะ เราก็จะถักพอ1คอ2ตัวค่ะโซ่1แล้วก็พอ1คออีก3ตัว ค่ะแล้วเราก็จะซีลงตรงโซ่ตัวที่3นะคะ ข้างๆพอ1คอที่เราถักในแถวแรกค่ะแบบนี้นะคะ จะได้หน้าตาแบบนี้ เราก็ถักโซ่2นะคะ แล้วก็จิ้มไหมขึ้นมาตรงโซ่หลักแรกที่เราถัก ตัว ดอกพุดไปนะคะ เราก็ดึงกลับมาแบบนี้ค่ะ เราก็จะได้ดอกหนึ่งแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะสลับไหมเป็นสีเขียวโดยเราจะ ใช้เข็มจิ้มลงตรงที่เราถัก พ่วนสีเขียวขึ้นเมื่อกี้นะคะ ที่เราถักดอกแรกค่ะ ลงไปในที่เดียวกันเลยค่ะตรงนี้นะ แล้วก็ดึงไหมสีเขียวขึ้นมา แล้วก็ถักโซ่3นะคะ พอได้โซ่3เราก็เอ็กลงหลักถัดไปค่ะ แต่ยังไม่ต้องรวบแบบเดิมนะคะ แล้วก็ เป็น2ห่วงแบบนี้ใช่ไหมแล้วเราก็สลับเป็นไหมสีขาวค่ะ อันนี้เราจะทำให้ดูอีก1ดอกนะคะ แล้วเราก็จะมาเจอกันตอนที่ครบ5ดอกแล้วค่ะ ค่ะอันนี้ก็มาถึงดอกที่5กันแล้วนะคะ พอเราเกี่ยวไหมเป็น2เส้นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ใส่สีขาวไปแบบนี้ ถัก3โซ่นะคะ พอ1คอ2ตัวแล้วก็โซ่1แล้วก็ถักอีก3พอแล้วก็พอ1คออีก3ครั้ง พอได้แบบนี้นะคะ ดึงสีเขียวให้แน่นนะ แล้วก็ จิ้มลงไปตรงหลักแรกที่เราขึ้น ที่เราทำเป็น2ห่วงอะค่ะ จิ้มลงไปเลย หลักเดียวกันกับที่เราทำดอกนะ ดึงขึ้นมาแบบนี้ ก็ดึงให้แน่นนะคะ ดึงสีขาวให้แน่น มีขาเราก็จะเห็นตรงนี้ ที่เราขึ้นที่แรกนะคะ เราก็จะจิ้มลงไปเลยค่ะ เพื่อปิดงานแถวนี้ แบบนี้นะคะ พอปิดงานเสร็จนะคะ เราก็ถักโซ่3นะคะ ได้โซ่3แล้วก็ถัก X ลงช่วงระหว่างดอกนะคะที่เราถักโซ่3ไว้ แล้วเราก็ถักโซ่3ต่อไปอีกนะคะแล้วเราก็ X ลงตรงช่วงระหว่างดอกอะค่ะ แบบนี้นะ ค่ะเราก็จะได้ทั้งหมด5ตัวนะคะ จะเป็นโซ่3แล้วก็ x โซ่3แล้วก็ x ทั้งหมดจะ5ตัวจะได้5ดอกพอดีนะเดี๋ยวอันนี้นิดาขอตัด อันที่มันเกินออกไปก่อน นี่ค่ะ แล้วเราก็จะมา C ลงตรงตัว x หลักแรกนะคะเนี่ยค่ะ C ลงไปนะคะเพื่อปิดงานของแถวนี้ ก็จบไปแล้วนะคะแถวนี้แล้วเราก็จะถักโซ่2นะคะ แล้วเราก็จะเริ่มถักดอกแรก ตรงช่องนี้เลยค่ะเนี่ยค่ะมันก็จะตรงกันกับดอกของแถวแรกนะคะ ค่ะอันนี้ก็ เปลี่ยนเป็นไหมสีขาวนะคะเพื่อถัก ดอกแรกเลยค่ะ ค่ะก็เสร็จไปแล้วค่ะดอกแรก แล้วเราก็จะถักกันดอกถัดไปเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะถักโซ่2นะ เพื่อที่เราจะสอดเข้าตัวใต้ดอกแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ดึงกลับมา จากนั้นเราก็จะ ถัก C นะคะ ลงตรงที่เราขึ้นดอกเลยนะตรงนี้ เห็นไหมมันจะเป็นช่องแบบนี้ก็คือตรงกันเลยที่เดียวกันเลย แล้วก็ดึงกลับมา แบบนี้ เนี่ยค่ะ ดอกมันก็จะตรงกัน แล้วเราก็ถักโซ่3นะคะ เพื่อจะขึ้นดอกถัดไปค่ะ ขึ้นดอกถัดไปเราก็จะลงตรงที่มันมีช่องว่างอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะว่าที่เราถักไปแถวเมื่อกี้มันจะเป็นโซ่นะ โซ่3แล้วก็ x โซ่3แล้วก็ x เนี่ยค่ะ มันจะตรงกันทุกดอก เราก็จะถักแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะถักดอกเหมือนเดิมเลยค่ะ อันนี้ก็จะดูนิดาทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ แล้วแถวต่อไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะถักเป็นดอกสลับกับ ขั้วนมันนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ จนได้ความยาวตามที่เราต้องการนะคะ ค่ะพอได้แถวที่2แล้วนะคะ มันก็จะจบแถวเนาะ อันนี้ก็คือตัวดอกไม้ตัวสุดท้ายนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะปิดงานตรงโซ่2นะคะ ที่เราขึ้น เพื่อเราจะถักดอกแรกเนี่ยค่ะ มันจะมีโซ่2อยู่ตรงนี้ แล้วให้เราจิ้มลงไปเลยนะคะ เพื่อดึง สีเขียวดึงขึ้นมานะคะ เป็นการปิดงานของแถวนี้นะคะ นี่ค่ะ มันก็จะตรงกันเนาะ ดอกก็จะตรงกัน ปิดงานของแถวนี้นะคะ แล้วเราก็จะขึ้นโซ่3นะ เพื่อที่จะทำข่วน โซ่3นะ เนี่ยค่ะ เพื่อที่จะทำข่วนมัน เห็นไหม เราก็จะข้ามดอกไปแบบนี้ เราก็จะจิ้มตรงนี้ ดึงไหมขึ้นมาแบบนี้ แล้วเราก็ ดึงกลับมา เราก็โซ่3นี่ค่ะ อันนี้ก็คือแถวนี้จะเป็นการทำข่วนเนาะ ก็ถักวนไปแบบนี้ค่ะ จนครบได้5อันนะคะ ก็วนไปแบบนี้ค่ะ จนได้ความยาวตามที่เราต้องการเลยค่ะ เนี่ย ค่ะ ถ้าเสร็จออกมามันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ มันจะตรงกันแบบนี้เลยค่ะ